Sorry ass D J.
อันเพิ่นว่าปลูกยากบ่แม่บ่ได้ปลูกยากเนาะตัดซ้ำไว้
ตัดซ้ำใบมันก็สิ
บ่ยากค่ะตัดซ้ำไว้
ตัดซ้ำใบมันก็สิปรุงเอง
อืม
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เพราะว่าโนเคมี
ปุ๋ย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ค่ะ
โนเคมีค่ะ
โอ้ย มาแม่ค่ะอืมอันนี้เนี่ยค่ะแม่ปิยฉัตรเอง
สวัสดีค่ะหงสุกหงดิบค่ะ
อืมอีแม่เนาะค่ะอีแม่เอิ้นอีแม่เพิ่นเก็บบักฮุงเนาะ
วันนี้นี่แม่เลี้ยงปลาบ่แม่นน้อยเด้อลูก
นี่หน้านี่นี่ค่ะให้หน้ามองนี้ให้หน้ามองนี้เดี๋ยวให้เบิ่งนะคะ
มันมีปลาดุกแล้วก็ปลาปลาเข็งไง
นี่แม่นี่ให้หน้าให้หน้านี่จักไรนี่เฉพาะให้หน้านี่
สองไหลกับสองงาน
อันนี้ให้หน้านี่สองไร่กับสองงานเนาะค่ะเฉพาะให้หน้านี่แต่จริงอันพุ่น
น้ำก็สิเป่งลงมาแต่ปลายบ่อ
แม่นเบิดละ หน้าหน้าปิยฉัตรอันแม่ปล่อยปลาลงนี่หนีเนาะค่ะนี่สองภายในไร่นี่สองไร่สองงานแม่ปล่อยปลาลง
ปลามีหอย
มีปลามีหอยนี่แม่ปล่อยลงนี่หนีเลยนี่แต่ว่าได้เว้ากับพ่อแล้วเนาะค่ะเรื่องมีตติ้งพ่อว่าอันขอเป็นเรียนจบได้บ่เพิ่นว่าโอ้ยอย่าพูดพ่อพ่อหนูพ่อหนูพ่อหนูเองค่ะพ่อหนูเองพ่อหนูขับรถตึกแตกแก่สายแก่หินเป็นสวนบ่ปลูกไว้กี่ไรบ่ค่ะบ่บ่คือว่าปลูกไว้กินนี่ล่ะค่ะปลูกไว้กินเล่นๆนี่ล่ะค่ะนี่ต้นสองต้นเองที่จริงหันเนื้อเที่ยงก็จะเป็นอ่าบักท่านเนาะค่ะบักท่านหรือว่าพุทราเนาะค่ะแล้วก็อันลูกตะกบอันบักพร้าวหุ่นอยู่เนื้อเที่ยงเป็นบักม่วงข้างเที่ยงค่ะเป็นบักม่วงอันนี้ก็เป็นสวนยางพ่อเนาะนี่นี่ฟังทางนี้ก็แม่นเด้อค่ะนี่นี่เบิ่งสิพาไปเบิ่งโอ้ยอันนี้คือที่ดินของแม่เนาะค่ะทั้งของพ่อหันลอยกว่าไร่เนาะทางตะวันทงตะวันออกทงตะวันออกคือต้องก็คือต้องข้ามไปอีกอันนี้ก็เป็นสวนยางของแม่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นของแม่ต่อไฟมาเองค่ะต่อไฟจากบ้านมาเองบ่ได้เอาเงินอันของเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เนาะค่ะอันเป็นของเงินพี่สาวปิยฉัตรเองเนาะค่ะเห็นแล้วขึ้นฮอดบ้านได้อีหล่ะอันนี้มาเด้อค่ะมามาเดี๋ยวให้หนูเป็นคนมาแทนก็ได้นี่นี่ก็คืออันนี้อุ้ยขอโทษขออภัยในมือดำเนาะนี่ก็คือบักซีดาเนาะบักซีดาค่ะแล้วก็บักนาวกล้วยอิหยังก็ปลูกไว้กินเบิดนั่นก็เป็นสวนมันปิยฉัตรเองอันนั้นก็เป็นไร่นาของปิยฉัตรเองเนี่ยแม่นเบิดล่ะหลายแห่งค่ะพ่อพ่อกับแม่เพิ่นดูพ่อกับแม่เพิ่นดู ปลูกปลูกไว้กินทุกอย่างมีอีหยังก็ปลูกไว้กิน อันอย่างเช่นแบบว่ามักบักขามแบบนี้ก็ ย่ายย่ายเพิ่นปลูกไว้เนาะย่ายก็ปลูกไว้บักขามมันอยู่เถียงก็มีเนาะนั่นบักขาม มากก็ได้กินล่ะค่ะบรรยากาศดีเพิ่นว่าแม่นค่ะบ่แดดบ่ฮ้อนหยังหนาวหนาว เป็นได้เที่ยวแท้อีหลาโอ้ยมาเด้อค่ะมามามา ถามว่าอ่ามันมะลิมันปลูกยากบ่บ่ยากค่ะ ตัดซ้ำไว้เลยบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หยังของนี่นี่ของพ่อปิยฉัตรนี่บ่เพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยเนาะ เพิ่นบ่ใส่ฝุ่นบ่ใส่หยังบ่ได้หดอีก เสียบไว้ซื่อๆ เพิ่น ตัดซ้ำไว้ ลูกใหญ่คักข้างใน ผมปิวเข้าปากพุ่นแล้ว บ่ได้มัดผมอากาศดีแท้แม่นค่ะ อากาศดี แซ่บแซ่บ เนี่ย สามลูกเลย อืม ไว้สิหาเลยว่าเพิ่นค่ะ มันหวานเนาะ พ่อปิยฉัตรเป็นแก่ หืม เฮ็ดเถียง อืม อืมขอบคุณกุหลาบค่ะ เสียงงัว อืมการกลับมาเดี๋ยวนี้ ในรอบ โควิดเตือสวง บ่ได้กลับมาโดน พ่อเพิ่นตกใจเนาะมื้อวานบ่ได้ถ่ายคลิปอันนี้ก็ตกใจคือกัน พ่อก็บอกว่าตกใจคือกันมาได้จังได๋เพิ่นว่า เพิ่นจันบ่จักเนาะเขาสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่น คิดฮอดอีหลาเพิ่นว่า ขอบคุณนะคะคิดฮอดคือกัน ข้ากินแต่ มักอันนี้ คิดฮอดคือกันว่าอีหลีล่ะ ยามหนูยามหนูแบบ อุ้ยอุ้ยหนูเก็บอันนี้ยามแบบว่า หนูหวังเนาะยามมันอยู่กรุงเทพ เป็นแม่นไหลเป็นแม่นไหลเลย ทำงานอยู่ที่บ้านเหรอบ่ได้ทำมางานค่ะอืม ปิยฉัตรเรียนนำ เฮ็ดงานนำเนาะค่ะมีเรียนมีเฮ็ดงานนำ มือดำขอโทษเข้าไป เฮ็ด เฮ็ดงานนี่ก็คือเฮ็ดงานกับบริษัทเซ็นเนาะค่ะปิยฉัตรเป็น อ่า ศิลปินใน บริษัทเซ็น เซ็น เป็นพนักงาน แซ่บค่ะแซ่บ เออดีน้องหลามือดำเลยแม่นค่ะมือดำเลย แซ่บแซ่บ สวนยางหลายค่ะ ที่จริงหัน แม่เพิ่นหันหวังหวังว่าปลูกไว้เล่นๆเพิ่นว่านะปลูกไว้เล่นๆแล้วเพิ่นปลูกหลายปลูกหลายไปเรื่อยปลูกหลายไปเรื่อยเอ้า มันแบบว่า ยางโลละจักบาทก็สิบสองสิบสามบาทเนาะช่วงนั้น บาทนั้น เพิ่นก็กรีดไปขายเนาะก็มันก็บ่ได้ราคาปานใดเพิ่นก็เลยว่าสิตัดถิ้มพอเอาไปเอามาก็บ่ตัดถิ้มนี่ล่ะต้นบักใหญ่นึงแม่นเบิดแล้วนี่ นี่ก็สวนยาง สวนยางแม่ปิยฉัตรฟังทางพุ่นฟังฟังทางพูนพุ่นก็แม่นเด้อข้ามสะพานไปก็แม่นที่ดินของปิยฉัตรเพิ่นนี่เด้อนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ที่อ้อมหัวไว้บนยังได้ย่านงัวงัวมันแบบงัวมันเข้ามากินผลไม้ ฝึกสอนยังคะยังค่ะยัง โอ้ยบรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นข่าเป็นกล้วยอีหยังแม่ก็ปลูกไว้เบิด ทางพุ่นก็เป็นไร่บักม่วง เอาไปให้อ้ายกินด้วยเด้อ อัน มันเละเอาไปบ่ได้ดอกค่ะมันสุกเบิดแล้วต้องเก็บกินในต้นมันจั่งแซ่บ บ่ได้กินแล้วเขา กินได้คือเก่าค่ะแม่ ปิยฉัตรเป็นคนกินเก่ง มักกินคือกันเนาะอ้ายก็มักกิน อยากไปกินมะขามอุบลเด้ว่า อีหยังติดอยู่ดัง อันนี้เป็น ขี้แมงวันเนาะ ขี้แมงวันของปิยฉัตรเองโอ้ คือว่า เอ่อมีคนเคยบอกว่าเอาออกโลดแต่ปิยฉัตรบ่เอาออกเด้แม่ก็บ่ให้ออกปิยฉัตรก็บ่อยากเอาออกคือกันค่ะ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ อุดมสมบูรณ์แฮงค่ะ เดี๋ยวแม่เพิ่นเอาถุงมาให้เนาะ อีถุงถุงขาดเลย เอามาฝากเด้ออีหล่ะโอ้ยบ่ฮอดดอกค่ะ เนี่ย อืม